มันจําเป็นจะต้องมาทําสมาธิจริงๆหรือเปล่ารนถึงจะสามารถที่จะคอนเน็กกับตัวเองได้เราลองวางคําว่าทําสมาธิไว้สักแป,ป๊บหนึ่งแล้วเปลี่ยนศัพท์ใหม่ว่าเป็นการเฝ้าสังเกตอืมก็ไม่ต้องทำสมาธิก็ได้เนาะคอยดูใจเพราะสุดท้ายแล้วการทําสมาธิคือการเฝ้าสังเกตทีนี้เราเลือกแล้วเ,เราจะเฝ้าสังเกตอะไระในช่วงเริ่มต้นเราเฝ้าสังเกตลมหายใจที่เข้าออก Mm hmm. ในช่วงต่อมาเราเริ่มเฝ้าสังเกตความคิดที่แทรกเข้ามาระหว่างที่เราจดจ่อลมหายใจ mm hmm. ในช่วงต่อมาเราเริ่มเฝ้าสังเกตว่าเอ๊ะเราใช้เวลานานแค่ไหนเราถึงจะดึงตัวเองกลับมาไม่คิดฟุง้งซ่านแล้วกลับมาที่ลมหายใจ oh. การเฝ้าสังเกตมันจะสืบเนื่องขึ้นเรื่อยๆพอพูดแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องการพาตัวเองไปนั่งสมาธิแล้ว mm hmm. อยู่ตรงไหนก็ทําได้ใช่มันเป็นการปักหลักว่าฉันเนี่ยจะเฝ้าสังเกตการทํางานตามธรรมชาติของจิตใจของตัวฉันเองไม่แทรกแซงด้วยใช่ไหมแทรกแซงก็ให้รู้ตัวว่าแทรกแซงเพราะบางทีเฮ้ยฟุ้งไปตั้งนานแล้วนึกเพิ่งนึกขึ้นได้อ้าวกูเลิไมดต้องบังคับตัวเองถูกไหมก๊ออคือการบังคับต้องมีครับ ในมุมของผมการบังคับต้องมีในช่วงเริ่มต้นการบังคับเปรียบเสมือนการเข็นรถในช่วงเริ่มต้นแรกๆมันหนืดเพราะว่านิสัยเก่าแล้วชีวิตปัจจุบันก็เอื้ออํานวยให้นิสัยความขี้เกียจของเรามันพัฒนาบางทีเราอยากมีความสุขเราก็เลยทําเรื่องง่ายๆอืเอาสะดวกเอาสะดวกอทีนี้ไอาการเฝ้าสังเกตตัวเองในมุมของคนที่ไม่เคยทําเลยมันเป็น,นเรื่องยาก,ยากนะยากมาก <laughs> ยุ่งย,ย,ยากสุดๆใช่แต่มันฝึกแล้วมันดียังไงอะ ปัญหาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองนะอืด้วยความที่พอเรามีมุมมองหลายมุมมองอเราก็จะไม่ติดอยู่กับการซ้ำเติมตัวเองอบางคนครู้วิรู้วิธีแค่วิธีเดียวคือการซ้ำเติมตัวเองในการแก้ปัญหามันไม่ได้แก้เลยนะซ้ำเติมตัวเองก็ใช่ไงผมขอเล่าเรื่องพระเซนให้ฟังอ,ม,อ,อมีพระเซนสองท่านอื ท่านหนึ่งที่อาวุโสอีกท่านหนึ่งก็อายุน้อยกว่าท่านจําเป็นต้องเดินข้ามภูเขาไปสองลูกเพื่อที่จะไปพักอีกที่หนึ่งระหว่างทางที่ท่านเดินไปเนี่ยท่านพบว่ามีบ่อโคลนมีบ่อเลนแล้วก็มีสุภาพสตรีท่ทานหนึ่งเอวบางล่างน้อยไม่กล้าที่จะข้ามบ่อโคลนตรงนั้นกลัวจะข้ามไปไม่ผลกลัวตัวเองจะหกเมนตีลังกาอันตราย พระทั้งสองรูปก็ได้แต่มองแต่พระอาวุโสท่านเดินสวสวๆเข้าไปเลยอืเดินเข้าไปเสร็จอุ้มผู้หญิงคนนั้นข้ามบอ่อโคลนแล้วก็วางผู้หญิงคนนั้นลงอตลอดทางที่เดินกันมาเนี่ยพระสองรูปคุยกันตลอดทางแต่หลังจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นข้ามเขาไปแล้วหนึ่งลูกข้ามเขาไปแล้วสองลูกจนกระทั่งถึงตอนเย็นกลางคืนไม่มีใครคุยอะไรกันเลย คนที่มีอะไรอยู่ในใจเยอะๆเก็บไว้ไม่ไหวหรอกสุดท้ายพระที่อายุน้อยกว่าก็ถามพระอาจารย์ที่อายุยอายุเยอะกว่าว่าเราเป็นพระแล้วเรามีกฎที่เข่งขัดเหตุใดท่านถึงอุ้มสตรีคนนั้นพระอาวุโสท่านตอบว่าเราอุ้มสุภาพสตรีท่านนั้นข้ามบ่อ oh. แล้ววางแล้ว oh. ่านตัางหากที่อุ้มสุภาพสตรีคนนั้นข้ามเขามาสองลูกและยังไม่วางโอ้ยคนลกสาาูุเออจริงคือประเด็นสําคัญที่ผมพยายามจะบอกก็คือเวลาเราเจอเรื่องลบๆเรื่องลบมันเกิดขึ้นกับเราวูบเดียวอแต่เราเอาเรื่องลบมาถมจิตใจเราเป็นพันๆครั้งเพราะเราวางไม่เป็นนั่นสิใช่เราเห็นว่าเรื่องลบมันเกิดขึ้นในจิตใจเราเซซว่าเหมือนกระดาษเบาๆแผ่นหนึ่ง กระดาษเบาๆนี้ไม่ทําให้คนเราหนักได้จนกระทั่งเราถือคามันไว้เมื่อยด้วยคามันไว้หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีคนที่แก้ไขไม่เป็นก็ยังคงคาสิ่งนี้อยู่แล้วก็ไปทําสิ่งอื่นเช่นไปเล่นโทรศัพท์ไปสูบุรีไปกินเหล้าหรือไปทําอะไรก็ตามแต่สิ่งนี้ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขอ่ายังไม่ถูกวางลงก็ยังเมื่อยอยู่แล้วก็ทําไงถ้าเป็นก่อน เนี่ยวางอันนี้เห็นสมายถึงว่าถ้ามันเป็นเรื่องในใจเราจะวางได้ยังไงมันไม่ได้ง่ายนะมันไม่ได้ง่ายเพราะฝึกน้อย oh. เพราะว่าถ้าเรา observe ตัวเองได้เราก็วางได้คือพอ observe ตัวเองเพอเฝ้าสังเกตตัวเองบ่อยๆอ,อ่ะม,มันเหมือนมันจะเห็นของร้อนที่รีบปล่อยมืออืเราจะไม่ถือไว้แล้วถ้าสมมุติว่าเราปล่อยแล้วใช่ไหมเรื่องนี้ยังมีละลอกกลับเข้ามากลั เข้ามาทุกๆวันสักอันหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจว่ามีหน้าฝนอันไหนหยุดตลอดบ้างอ่ะไม่ไม่มีอ่ะมันก็ตกตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องพงกนี่เกิดขึ้นกับเราต้องหล่อตลอดให้เราเข้าใจธรรมชาติใช่หน้าที่เราไม่ใช่ไปด่าฟ้าฝนแล้วหาล่มอ่ากันใช่ปกป้องตัวเองเราต้องรู้วิธีว่าการวางนี่คือการปกป้องตัวเองที่ดีที่สุดอืม